สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับนกพงศกรเสียงวิหค อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นการแสดงพฤติกรรมที่แปลกๆนะ คิดว่ามันน่าจะแปลกๆนะครับ เพราะว่าการมายืนสะกดรอยตามแอบฟังแอบถ่ายคลิป ส่งให้สายทำไมล่ะคุณพ่อ คุณคิดว่าบนรถบัสไม่มีคนสังเกตพฤติกรรมของคุณเหรอ ขอเสียงแน่ กูเมื่อยนำงานแต่ละมือก็พอแหงแล้วนะครับ นี่คือการระบายของนกพงศกรนะ เราก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเขาจะมายืนสะกดรอยตามเพื่ออะไร แอบฟังแอบถ่ายคลิปส่งให้สายทำไมล่ะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ อย่าคิดว่าองค์กรเสียงวิหคไม่รู้นะ เพราะว่าเขามีคนอยู่บนรถบัส มีคนสังเกตพฤติกรรมเหล่านี้ของคนที่กระทำอะไรที่แปลกๆแบบนี้อยู่นะครับ แบบใดอีกละพ่อนะ เอกวิรศักดิ์ก็เข้ามานะครับ คืออันนี้ก็ไม่เข้าใจนะ เพราะว่าสังคมสมัยนี้คือเราใจคนยากนะ ยิ่งเป็นศิลปินที่โด่งดังนะครับ ยิ่งอยู่ที่สูงมากขึ้น ยิ่งมีคนรู้จักมากขึ้น หรือยิ่งมีคนรู้จักวงเสียงวิหค การมีชื่อเสียงเนี่ยเป็นจุดสำคัญอย่างหนึ่งนะ แล้วก็มันเหมือนดาบสองคมนะครับ มีทั้งดีและไม่ดี ไอ้ที่ไม่ดีก็คือมีคนที่จะคอยสกัดดาวรุ่ง คือคอยสกัดแข้งสกัดขานะครับ มีทุกรูปแบบเลย อันนี้ก็ต้องให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหคนะครับ ถามว่าทำไปเพื่ออะไร มันมีคนหลายประเภทครับ มีทุกรูปแบบ อย่างนี้ศิลปินก็อึดอัดแย่เลยดิ ถูกไหมครับ อึดอัดนะแบบเนี้ย คือไม่ชัดเจนอะ มาแอบถ่ายนะ แล้วก็มาทำนู่นทำนี่นะครับ มาแอบมาสอดแนมอะไรประมาณนี้นะครับ พ่อจ๋าของน้องอาอายเนี่ย มีหลายคนเป็นห่วงนะ คือน้องกำลังมีชื่อเสียง พยายามอย่าปล่อยให้ไปไหนคนเดียว วงใหญ่มีลูกน้องเยอะ ไม่รู้ว่าใครคิดอะไรอยู่ในใจ แต่ละคนความคิดส่วนตัวของแต่ละคนนะ เขาก็หวังดีแล้วก็เป็นห่วงนะครับ หลายคนก็มีแต่แนวเป็นเนาะลูกพฤติกรรมหลากหลายมีทุกแนวเป็นคุณพ่อลูกดก คุณพ่อนกพงศกรสู้ๆนะ ก็คือมีเหตุการณ์แบบนี้ เอาน้องอาอายมาอยู่ใกล้ๆตัวพ่อจ๋าก็ดีนะ เป็นห่วงนะครับ สู้ๆแล้วกัน เพราะว่าทุกเรื่องธรรมดานะครับ มันก็มักจะเป็นเรื่องที่เราสามารถเซฟได้นะ เรื่องแบบนี้แต่เราก็ไม่รู้ใจคนเหมือนกันว่า เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วใจคนเนี่ยยากแท้อย่างถึงนะครับ พ่อจ๋าก็ต้องระวังตัวเองด้วยมองรอบๆตัวเองและทุกๆคนก็ต้องช่วยกันโดยเฉพาะลูกจ๋าต้องระวังเขาให้เยอะๆนะ เอาเขาอยู่ใกล้ๆตัวกับพ่อจ๋าไว้ช่วงนี้กระแสลูกจ๋าและเสียงวิหคเนี่ยกำลังมาแรง เราอย่าไว้ใจใครดีที่สุดนะครับ ไปไหนมาไหนก็ต้องไปกับพ่อจ๋าหรือคนในครอบครัวเราดีที่สุดเหมือนที่ แม่เขาคิดกันแหละประมาณนี้นะครับคือแม่ๆเนี่ยเขาก็อยากให้พ่อจ๋ากับลูกจ๋าอยู่ด้วยกันคนเราคิดไม่เหมือนกันความอิจฉามันมีนะจะแสดงออกมาให้เห็นหรือเปล่าก็เท่านั้นนะครับ ก็ประมาณว่าก็ไม่เข้าใจว่ามายืนสะกดรอยตามแอบฟังแอบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมีสายที่จะส่งคลิปหรือเอาไปทำอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าหรืออะไรถ้าเราคิดในมุมบวกนะครับคือเขาอาจจะ รักศิลปินก็ได้รักมากคลั่งมากเลย แอบถ่ายเพราะเขาเข้าไม่ถึงหรือเปล่าหรือยังไง มันก็แปลกๆเหมือนกันนะครับการที่เขาจะแสดงความรักเนี่ยมันมีหลายวิธีแต่ถ้าเกิดว่าเรารักเขาจริงๆหรืออยากจะ เข้าไปคุยกับเขาคือก็อย่างที่แอดเคยบอกอะเดินเข้าไปคุยกับเขาเลยนะครับหาเวลาหลังไมค์เข้าไปขอถ่ายรูปเข้าไป พูดกับเขาเลยตรงๆดีกว่าเนาะเขาจะได้สบายใจนะครับดีกว่ามาแอบแอบถ่ายด้อมๆมองๆนะครับแล้วก็ มีพฤติกรรมแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยมายืนสะกดรอยตามอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือไม่โอเคนะมันแปลกๆนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ